ท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินอยู่ที่งานมหกรรมว่าวสุราษฎร์ธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีการจัดที่บริเวณหาดนายอำเภอ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีนาคม สองห้าหกห้า ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เราพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานวันแรกเลยครับ สวยงามมากเลย ถึงหน้างานแล้วถึงซุ้มประตูแล้ว สวยงามมากไปดูกัน เมื่อเข้ามาในงานแล้วมีสินค้าโอท็อปมากมายเลย นี่บรรยากาศของงานครับ
สู่สถานที่ด้านหน้าเวทีตรงนี้นะครับเรามีกิจกรรมบนเวทีรวมถึงการขอต้อนรับทุกทุกท่านมาตั้งแต่ในช่วงกลางวันแล้วนะครับรวมถึง
ถึงหน้าเวทีแล้วครับ
ยังมีการแสดงสินค้าพื้นเมืองการจัดจำหน่ายสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนนะครับนั่นคือ
แอดมินมาสายนิดนึงมาถึงสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์นาฬิกาปรากฏว่า
สินค้าโอท็อปในตำบล
ลมหมดครับว่าวลงแล้ว
ตะกรบของเราอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะครับรวมถึงเอาอย่างเข้มข้น
จุดเช็คอินมากมายเลยนี่
นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนั่นคือการที่เราจะเข้าสู่ภายในงานและสวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยนั้นตามนะครับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด
นักท่องเที่ยวมาก็จะมีจุดถ่ายรูปมากมายเลยครับ จุดถ่ายรูปครับ
สิบเก้า น้อยสองเข็มนั่นเองนะครับก็เป็นมาตรการที่เราปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีต้องขอบคุณทุกท่านนะครับและขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยนะครับงานนี้จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระราชชุมชนครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึง
สวยงามมาก ทะเลเขาสวยด้วยหาดทรายสวยทรายละเอียดมากเลย
ใครอีกเอ่ยเยอะแยะเลยนะครับรวมถึงอ่านี่ครับชมรมว่าวสุราษฎร์ธานีนะครับใครสุราษฎร์นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาถึงแล้วการแสดงจะเริ่มแล้วแล้วก็จะไม่ใช้เวทีนี้ให้
ไอศครีมกะทิสดเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว
ขาดทุนจนเกินไปเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกๆท่านครับเข้าสู่สถานลานบันเทิงแห่งนี้การแสดงด้านหน้าเวทีนะครับพร้อมที่จะมอบไลฟ์สดในวันนี้นะครับแต่วันนี้นะครับก็ได้โชว์ว่าหลังจากที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเราไม่ต้องขอบคุณนะครับสำหรับของขลังนะครับโชว์ว่าวต่างๆด้วยนะครับด้านข้างๆตรงนี้นะครับก็มีนิทรรศการในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็มีในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจเขาบอกว่าวัดพระธาตุไชยานั่นเองนะครับได้ระบายสีได้ออกแบบเป็นว่าวของตัวเอง
ส่วนอันนี้เด็กๆชอบมากเลย
อยู่ตรงไหนเอ่ยทั้งหมดนะครับด้านขวามือว่าเป็นโชว์
ส่วนอันนี้เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆครับ
สวยงามมากๆ เรา ชายหาดชายทะเล หาดชายทะเลแห่งนี้ที่น่าสนใจนะครับงานของเรานี่คืองาน Kite Festival สองพันยี่สิบสี่นะครับหรือว่างานว่าวในใจของเราเห็นไหม เขาก็ว่า ด้วย สวยงามนะครับแล้วก็ ได้โชว์ได้ก็
กุ้งกับหอยร้อยเดียวครับ
เป็น นี้ ในหลวงตั้งแต่ตั้งแต่นะครับแล้วก็ ช่วง
ขอเชิญชวนครับงานมีห้าวันร้านค้ามากมายเลยประมาณร้อยกว่าบูธครับ ของกินมากมายเลยครับมาเที่ยวกัน โซนนี้เด็กๆชอบมากเลย
ยังไม่สายที่คุณจะมาร่วมงาน Kite Festival
มาเที่ยวสุราษฎร์ธานี ห้า จุดเช็คอินห้ามพลาด at ไชยา กราบไหว้ขอพร วัดพระธาตุไชยา แวะชมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติไชยา ดูวิถีชาวบ้านกับบรรยากาศบ้านแหลมโพ นั่งชิวๆริมหาดนายอำเภอ เดินเพลินๆที่หาดแหลมทราย มาเที่ยวเถิดนะ อยากเจอ ขอเชิญเที่ยวงานสุราษฎร์ธานี Kite Festival เที่ยวเพลินเดินดูว่าว ชิมแล้วเล่าเคล้าเสียงเพลง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ณ หาดนายอำเภอ ตำบลตะกรบ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีจงเจริญ